กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพบกับอีแล้วบ่าวจียอนพาเว้าพาว่าพาเว้าพาม่วนเนาะ บ่าวจียอนมื้อนี้ก็สิได้มาเว้าเรื่องหนึ่งเนาะ มาเว้าเรื่องบ่าวยูทูบเบอร์คนหนึ่งเนาะ ที่ออกมาเว้าว่า สาวคนดังสาวลาวเนาะ สาวลาวคนหนึ่ง สาวลาวคนหนึ่งว่าลาวเป็นผู้จัดการของสาวอีกคนหนึ่งที่ลาวดังมา ดังใน เป็นเน็ตไอดอลในลาวคนหนึ่งเนาะ บ่าวลาวคนนี้ลาวก็เลยไปชี้แจงว่า สาวลาวคนนี้ได้ไปเป็นผู้จัดการเนาะ ของสาวคนหนึ่ง สาวคนหนึ่งเนาะ ทุกคนเฮาก็บ่อยากออกชื่อเนาะ สาวคนหนึ่งว่า ลาวก็เว้าเนาะ เว้ามาว่า สาวคนนี้เป็นผู้จัดการของสาวคนนี้เนาะ คนที่สอง ลาวคนนี้ผู้จัดการเป็นคนผู้ที่สองเนาะ เป็นผู้จัดการ ลาวก็ได้อัดคลิปแล้วก็ลงเนาะ ลงแล้วสาวอันนั้นก็มาคอมเมนต์ตีกับบ่าวยูทูบเบอร์คนหนึ่งว่า มันบ่แม่นเท็จจริง อ้ายอย่าพูดลอยๆ อย่าเอากระแสว่าซั่น <laughs> พี่น้อง ลาวก็ตีกลับหนักนะพี่น้อง ลาวก็ตอบเมนต์หนัก ลาวอะอยากได้กระแส อยากได้คลิป อยากได้แสง กะสืบข่าวให้ดีก่อนจะไปเว้า ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เฮา บ่าวจียอนสิได้มาเล่าคร่าวๆให้ฟังเนาะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นแนวใด แต่ว่าเฮาก็ได้เห็นแล้วเนาะ การคอมเมนต์ การหยัง เฮาก็ได้เข้าไปเบิ่ง ได้เข้าไปส่องเบิ่งเนาะ สาวอันนี้ลาวก็ตีกับกระแสเลย ลาวตอบกระแสกะ ลาวก็ตอบกระแสมาแฮงเนาะ ลาวว่า ไปศึกษาก่อน ให้บ่าวยูทูบเบอร์คนหนึ่งไปศึกษาก่อนว่าซั่น บ่าวยูทูบเบอร์คนนี้กะ หลายมื้อหลายวันลาวก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ลาวบ่ได้ศึกษาหยังดอกพี่น้อง ลาวมานั่งคุยนั่งเว้านี่แหละ นั่งเว้า ลาวคิดแนวใดลาวก็เว้าแนวนั้น ลาวบ่มีกระแสหยังดอก ลาวก็เข้าไปเบิ่งในโทรศัพท์ในโลกโซเชียลนี่แหละ ลาวบ่ได้เฮ็ดกกปลายสาเหตุหยังดอก แต่ลาวก็เห็นเข้าไปดูในช่อง ดูในหั้นดูในนี่ แต่ความภายในลาวก็บ่ฮู้ดอก กะแค่ แค่คนหากระแสเนาะพี่น้อง ก็เหมือนกับเรานี่แหละ อยากได้กระแสเราก็เลยออกมาเว้าเนาะ ถ้าคนบ่อยากได้กระแสก็คือสิบ่ออกมาเว้าแนวนี้เนาะพี่น้อง สาวคนนี้ลาวก็ตอบตีกลับเลย ตอบตีกลับบ่าวยูทูบเบ้อเลยว่า เจ้าอยากได้กระแสเจ้าก็ไปเรียนศึกษาก่อน ไปศึกษามาก่อน เจ้าถึงเว้าได้ ถ้าเจ้ายังบ่มีการศึกษา เจ้าสิมาเว้าลอยๆแบบนี้บ่ได้ เหมือนกับลาวก็เว้าดันกระแสมาเนาะทุกคน กะขอบคุณน้องเขาเนาะ ขอบคุณน้องเขาซะ น้องเขาก็เลยมาดันให้ช่องบ่าวยูทูบเบ้อเนาะ บ่าวยูทูบเบ้อคนหนึ่ง บ่าวยูทูบเบ้อลาวก็ยิ้มอยู่เห็นเนาะ ลาวมาตอบกระแส <laughs> นั่งยิ้มแข้วยิ้มฟันอยู่หั้นแหละ ก็เลยว่าอยากมาฟาดกระแสอยู่ ขอกระแส ข่าวกระแสเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะ บ่าวจียอนก็มาสื่อสารเนาะ มาเห็นคลิปวิดีโอของบ่าวยูทูบเบ้อก็เลยมาสร้างกระแสเนาะพี่น้อง คือเฮาเว้าตรง เฮาพูดตรง บ่อ้อมค้อม สร้างกระแสคือสร้างกระแส หากระแสก็คือหากระแส อยากได้มีคนเบิ่งก็คืออยากได้คนมีเบิ่ง อยากได้คนเบิ่งก็คืออยากมีคนเบิ่งเนาะ อยากมีผู้ติดตามก็หาอยู่นี่แหละพี่น้อง หาจนกว่าสิได้ บ่าวจียอนคนนี้ลาวเว้าตรงพูดตรงเนาะ บ่เคยแบบอ้อมค้อม บ่เคยแบบเว้าอย่างโน้นเว้าอย่างนี้ให้คนอื่นแบบเสียหายก่อนเลย เฮาคิดว่า กระแสก็คือกระแส อยากได้กระแสก็คืออยากได้กระแส หิวแสงก็คือหิวแสง พูดให้น้องเขาตรงๆเลย ว่าข้อยหิวแสง ข้อยมาเกาะเจ้าก็คือข้อยหิวแสง เข้าใจแล้วเนาะ คือว่า เจ้า ถ้าเจ้าว่าอยู่ในจุดๆนั้นนะ เจ้าอยากออกมาชี้แจงว่าเจ้าเป็นผู้จัดหรือผู้บ่ เจ้าก็ออกมาชี้แจง บ่แม่นว่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้เว้า ประมาณนี้เนาะ ผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้เว้า ออกมา <laughs> ข้อยก็อยากหัวเด้พี่น้อง ก็อยากหัว ถ้ามีกกปลายสาเหตุเจ้าก็ออกมาชี้แจงให้คนหลายๆคนได้ฟังเนาะ คนหลายๆมุมมองได้ฟังว่า ออกมาเว้าว่า อย่างโน้นอย่างนี้ เป็นแนวนั้นเป็นแนวนี้ กะนั่นแหละพี่น้อง กะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายยามบ่ายเนาะทุกคน กำลังกินข้าวกันแล้วบ่ทุกคน ไผเห็นวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวจียอน พาเว้าพาว่าพาเว้าพาม่วนแหน่เนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ ก็มาคุยกับพ่อแม่พี่น้องโอ้ลมกันนี่แหละ ส่วนบุคคลใดที่บ่ชอบคลิปวิดีโอจียอนก็เลื่อนผ่านได้เนาะ ถ้าหากว่าพี่ๆคนใดชอบคลิปวิดีโอจียอนนี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวจียอนแหน่เด้อ ขอขอบใจ ขอบคุณครับ